Hello สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Jume Awesome โอ้โห เปิดฉากมาเราก็กินอาหารโชว์เลยนะคะ ศึกนี้ไม่รู้พี่จุ๋มจะได้ที่1หรือเปล่า ตอนนี้ได้ที่2อยู่นะคะ ไม่จะได้มงกุฎโชว์น้องๆเพื่อนๆหรือเปล่านะ ไปกันเลย ลุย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 ไปเลยจ้า มงกุฎแสนสวยงามต้องเป็นของเรา คะแนนตอนนี้เขาก็อันดับ1นะจ๊ะ 44,000 เฮ้ย พี่จุ๋มก็ 44,405 โอ้ ห่างกันอยู่ 300 โอเค โอเค 200 ค่ะ พี่จุ๋ม พี่จุ๋มสู้สู้ พี่จุ๋มสู้สู้ เอาละค่ะ มันหวาดเสียวนะคะ เราก็หวั่นๆว่า จะไปชนตัวเล็กตัวน้อยหรือเปล่า มัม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  ลูกแก้ววิเศษได้แล้วจ้า เอาดูดมาจ้า ปรื๊ดปรื๊ด นี่ โอ้ย จะได้มงกุฎหรือเปล่านะ เกมนี้นะคะ มีชื่อเกมว่า Snake Rivals อ้าว อุ้ย อาหารค่ะ แตงโมเพียบเลย โอ้โห ตัวใหญ่ตายแน่เลยอะ เฮ้ย พี่จุ๋มอันดับ1 yes ตบมือให้เลยค่ะ ตบมือเลย ตบมือค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย มงกุฎแสนสวย ดูสิคะ เอ้ย ที่1ได้แล้วว่ะ เฮ้ย เขาก็แซงเราอีกอะพี่จุ๋ม โอ้ย my god เอ้ย โอ้โห แซงกันอยู่ประมาณ 500-600 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาลูกแก้ววิเศษแล้วล่ะ พี่จุ๋มอย่าวิ่งมากนะจ๊ะ คะแนนจะหาย ปิ๊บ นี่ โอ้ย พูดน้อย ไปเหอะ รีแลกซ์ รีแลกซ์ไปก่อนแล้วกันนะ ปึ้ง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  ฟรึบฟรึบแฟบแฟบ โอ้โห ตัวเล็ก เฮ้ย เสียวเสียว เอาละค่ะ ดูดแล้วพี่จุ๋มทำคะแนนเลยจ้า เอ้ย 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 อุ้ย เอ้ย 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 หวาดเสียว เรายังเป็นที่2อยู่นะจ๊ะ ซึ่งมงกุฎก็หายไปนะจ๊ะ เพราะว่าคะแนนมันไล่กันมาก สถานการณ์ตอนนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า เรามีโอกาสได้มงกุฎ แต่อันดับที่มาใกล้ๆเราอะ คะแนนต้องทิ้งห่างนะคะ ถ้าไม่ทิ้งห่างก็แย่งกันไปแย่งกันมาอยู่เงี้ย ต้องใช้เทคนิคอย่าเร่งมาก อู้ อาหาร อาหารพี่จุ๋ม โอ้โห เอ้ย yes อุ้ย เอ้ย เอ้ย เฉียด เฉียดพี่ยักษ์ อื้อหือ ว้าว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 พี่จุ๋มเอ้ย พี่จุ๋มเอ้ยโอ้โหตายมันตายมันตายเฮ้ยเกือบโอ้โหการได้ที่หนึ่งนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเสียวมากเลยอะ เสียวกลัวตาย อะไรกันโอ้ยเฮ้ยยักษ์ใหญ่ตายอะพี่จุ๋มโอ้โหแตงโมแดงอร่ามเลยเอ้ยไปเอ้ยอันดับหนึ่งมาแล้วค่ะอันดับหนึ่งคะแนนก็นำอยู่ประมาณ200นะจ๊ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จุ๋มฮะที่หนึ่งตายแล้วโอ้ยโอ้ยเสียดายจังเลยค่ะท่านผู้ชม มงกุฎหายไปเราก็ตายเลยแล้วโอ้ยตายแล้วโชว์ได้แป๊บเดียวเองอะไม่เป็นไรค่ะวันหลังพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็เจอกันแค่แป๊บเดียวเองก็เอามงกุฎมาโชว์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะบ๊ายบายไปก่อนนะ